พออี มาพออีพออีพออี นี่พรม กับปิดตาพ่ออี ผมบอกเลยนะว่าพระหลวงพ่ออีเนี่ยนะ ที่ทันพ่ออีแน่ๆ เนี่ยทัน อ่า เหรียญพ่ออีที่พ่ออีเสกอ่ะเป็นล้าน อันนี้ทันพ่ออีแน่ๆนะเราเราซื้อที่ไม่ทันพ่ออีอ่ะเป็นหมื่นแพงกว่าที่ทันแบบนี้อีกทุกวันเนี้ย พ่ออีปัจจุบันเดินในสนามไม่เจอแล้วครับ แล้วใครที่ อยากแขวนวัตถุมงคลหลวงพ่ออีที่ประวัติชัดเจน ว่าทันหลวงพ่อแน่ๆหลวงพ่อเสกแน่ๆคือปิดตาและพรมหลวงพ่ออีนี่แหละครับ อันนี้เอาสี่พัน อันนี้เอาสี่พันบาทพ่ออี สี่พันบาท ได้ของที่ทันหลวงพ่ออี ปัจจุบันซื้อไม่ทันพ่ออีเป็นหมื่นก็หลายรุ่น อ่าที่ทันแน่ๆแบบนี้ นะครับถามใครก็ทันประวัติก็ชัดเจน
จริงค่ะที่ ใช่ กินติดมาก็คือกินติดตาม
พี่จิงปิดก่อน ใช่ไหม อ่ะเมื่อมีอันนี้แล้ว อันต่อไป ผมมีพรมอยู่อันนึงแหละพ่ออีอ่ะ อ่ะเนี่ยถ้าทันพ่ออีอ่ะเพื่อนๆดูเนื้อดิ เห็นไหมถ้าทันพรม อันนี้ แต่ถ้าไอ้เขียวๆงี้มักจะขึ้นกับพระแท้เท่านั้น พรมอันนี้ สวยน้อยแต่แท้นะเอาสามพันแปด สามพันแปดร้อยบาท อ่าสามพันแปดร้อยบาท ใช่ นี่เหมือนบ้านยางเหมือนพระป้องหลุมดินเหมือนปูนาก็ด้วยจระเข้ กยุคสองสี่เจ็ดกว่าเหมือนกัน สามพันแปดร้อยบาท เนี่ยทันพ่ออีแน่ๆหลักพัน ผมก็ยังให้เพื่อนๆหลักพันอยู่ นะครับ แต่ที่ไม่ทันเนี่ยซื้อกันเป็นหมื่นแปลกดี เราเล่นพระตามเซียนบอก